สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโชค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ต้องขอขอบคุณบริษัทชนะสื่อสารนะครับที่อุตส่าห์เดินทางจากขอนแก่นมาที่บริษัท NC Thailand วันนี้ต้องขอแสดงความยินดีด้วยที่ได้รับ 6 6S Plus นะครับ 64 จิกอันนี้เป็นรางวัลใหญ่ของทาง ISAC Engineering ผมรบกวนไม่ทราบว่าทางบริษัทชนะสื่อสารไม่ทราบพี่อะไรครับ
ผมเป็นตัวแทนครับ ผมโชคครับจากชนะสื่อสารครับ
อ๋อ คุณโชคนะครับ ไม่ทราบว่า รู้จักบริษัท ISAC ได้ยังไงครับก่อนที่จะมาเป็นตัวแทนเนี่ยครับ
รู้จักทางการติดต่อสื่อสารนะครับ พอดีก็จะผ่านทางช่องทางอินเทอร์เน็ตด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมรู้จัก NEC มาค่อนข้างที่จะยาวนาน ในขณะเดียวกันก็มีเพื่อนที่ทำงานร่วมกันก็มีการแนะนำให้รู้จัก ISAC Engineering ครับ
อ๋อครับแล้วไม่ทราบว่าที่บริษัทชนะสื่อสารเนี่ยขายตู้สาขายี่ห้ออะไรบ้างครับ
เราขายยี่ห้อเดียวครับคือ NEC ครับผม
อ๋อขาย NEC อย่างเดียว
ครับผม
อ๋อไม่ทราบว่าทำ NEC มานานหรือยังครับ
ต้องบอกว่าเราทำมามีประสบการณ์ก็ประมาณเกือบ10 ปีครับเกี่ยวกับ NEC
อ๋อประมาณ ครับผม
ครับแต่เราก็จะเป็นอยู่ในงาน service ซะส่วนใหญ่ครับงานติดตั้งก็เริ่มที่จะทำเรื่องของการติดตั้งนะครับแต่เราจะเน้นเรื่อง service สำคัญ
อื
ครับผม
ม อืมแล้วทำไมถึงเลือกที่จะมาเป็นตัวแทนของทาง ISAC นะครับ
ISAC นะครับเรา ศึกษาข้อมูลแล้วก็ เห็นโปรไฟล์นะครับเป็นต้องบอกว่าเป็นมือ professional นะครับท่านผู้ชม
ครับ
ที่ค่อนข้างที่จะยาวนานในเรื่องของระบบสื่อสารแล้วก็ระบบที่จะเกิดขึ้นใหม่ในอนาคตนะครับในส่วนตัวของทางผมเองแล้วก็ทางบริษัทชนะสื่อสารนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับที่ได้ร่วมงานกับทาง ISAC นะครับ ก็หลายๆหลายๆอย่างหลายๆส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านเทคนิคเองหรือในด้านการขายเองนะครับอะไรต่างๆเนี่ย ISAC ให้ราคาที่เป็น best market มากเลยครับผม
อ๋อแล้วรู้สึกทาง support หรือการส่งของอย่างนี้ จากทาง ISAC ดีไหมครับ
ดีครับ รวดเร็วครับผม
อ๋อรวดเร็วนะครับ
รวดเร็วทันใจครับถึงมือท่านไม่เกิน2วันครับผม
อ๋อ อ๋อครับ แล้วไม่ทราบว่าพอจะรู้ไหมครับว่าทาง ISAC เนี่ย มีอะไรขายบ้างอะครับ Product ของทาง ISAC อะครับ
ครับ ในส่วนที่เราทราบนะครับก็จะมีในส่วนเรื่องของตู้สาขานะครับตู้โทรศัพท์สาขาของ NEC SL 1000 นะครับแล้วก็ SV 8000 SV 9000 นะครับ
ครับ
แล้วก็มีส่วนเพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นในเรื่องของ ซอฟต์แวร์ billing นะครับแล้วก็ในส่วนของ call center ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ของ Lomasoft นะครับ
รู้จักแบรนด์
ครับ
Lomasoft ด้วยใช่ไหมครับ
รู้จักครับผม
โอ้อันนี้ถือว่าเป็น
ครับ
แฟนพันธุ์แท้เลยครับเนี่ย
ครับผม
โอ้อันนี้ต้องขอขอบคุณนะที่อุตส่าห์เยี่ยมชมเว็บไซต์บ่อยๆใช่ไหมครับ
ครับผม
ดูติดตามแฟนเพจ Facebook
ติดตาม ครับผมติดตามด้วยครับ
แล้วอยู่ในคลับของ Line S1 ด้วยหรือเปล่าครับ
ก็อยู่ในคลับอยู่ในกลุ่มด้วยของ
ครับ
Facebook ด้วยครับผม
ทางด้านเทคนิคนี่ ISAC เป็นไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าเป็นมือ professional ครับ
โอ้
เราต้องยอมรับครับต้องยกให้กับทาง ISAC เลยครับผม
งั้นขอขอบคุณมากนะอันนี้ไม่ได้ชมกันเองนะครับ
ครับผม ไม่ได้ชมครับต้องเรียนท่านผู้ชมตรงๆนะครับว่าตรงนี้คือเป็นมือ professional แน่นอนครับ จะเห็นได้จากผลงานหลายๆส่วนนะครับลองติดตาม ISAC ดูนะครับ
แล้วไม่ทราบว่าโปรโมชั่นที่เราส่งไปทาง ชนะสื่อสารเนี่ยพอจะได้รับแล้วเห็นแล้วมีอันไหนที่ พอจะ ชอบบ้างไหมครับกับโปรโมชั่นที่ส่งไปอะครับ
อ๋อตัวล่าสุดใช่ไหมครับผม
ครับผม
ต้องบอกว่าชอบ ทั้งหมดเลย
ชอบทั้งหมดเลย
นะครับ ชอบทั้งหมดเลยครับ
อันนี้ที่ solution ที่เรานำเสนอไปใหม่เนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูตามรูปภาพนิดนึงนะครับ
ครับ
เป็นโปรโมชั่นนี้ฮะที่เห็นแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากครับ คุ้มค่ามากๆนะครับคือต้อง เรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับบอกว่าราคาเนี้ยก็คือในท้องตลาดแล้วไม่ได้ครับผม อันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าสำหรับ dealer ทุกท่านนะครับที่จะเป็น dealer หรือใครที่สนใจนะครับที่ต้องการซื้อไปเพื่อนะครับในเพื่อการศึกษาหรือเพื่อประกอบในการที่ทำธุรกิจต่อไปนะครับผมบอกว่าคุ้มมากๆครับผมหาไม่ได้อีกแล้ว
อันนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับ dealer นะครับที่จะเป็นตัว ตู้สาขานะครับใช้กับตัวสมาร์ทโฟน
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเราจะมีชุด การ์ด IP นะครับเอาไปให้แล้วก็มี memory มีตัวหัวเครื่อง ดิจิตอลเครื่องหนึ่งนะครับ IP phone แล้วก็ตัว สมาร์ทโฟนนะที่เป็นไวโก้นะครับชุดนี้เนี่ย เราทำพิเศษก็คือเราทำร่วมกับทางสวัสดีด้วย
ครับ
สวัสดีตอนนี้เราทำโปรโมชั่นร่วมกันก็คือหมายถึงว่า สำหรับ dealer ที่ซื้อชุดแพ็กเกจนี้เราให้การโทร300นาที
300 นาที
300นาทีนะครับสำหรับ
ครับผม
ทุก dealer ถ้าต้องการจะใช้ SIP trunk นะฮะ
ครับ
SIP trunk คุณโชคคิดว่าจะมีโอกาสได้ใช้ SIP trunk อย่างนี้ไหมครับ
ก็มีโอกาสอยู่แล้วครับก็ เดี๋ยวกลับไปขอนแก่นนี่ก็คงจะต้องเปิด PO ให้กับทาง ISAC แล้วครับ
อ๋ออย่างนั้นขอบคุณมากนะครับหวังว่าทุก
ครับผม
dealer ที่เห็นในโปรโมชั่นอย่างนี้นะฮะอาจจะอยากตัดสินใจเหมือนทางคุณโชค นะครับ อย่างนั้นวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณคุณโชคนะครับที่อุตส่าห์เดินทางมาทั้งครอบครัว
ครับ
เดินทางมาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
มา ตั้งแต่ตี 5ครับ
ตี 5นะครับ
ครับผม
วันนี้ร่วมรับประทานอาหารกับทางบริษัท ISAC Engineering ด้วยนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นก็ วันนี้ในฐานะ สุดท้ายนี้นะครับผมจาก ISAC เนี่ยก็ขอขอบคุณคุณโชคที่อุตส่าห์เดินทางมารับด้วยตัวเอง
ครับ
วันหน้าเราอาจจะไปเยี่ยมเยียนถึงขอนแก่น
ยินดีครับ
ถ้าคราวหน้าโปรโมชั่นที่เราจัดกันครั้งหน้านี้นะฮะ มีถึง dealer รายไหนในประเทศนี้ ไม่แน่นะครับเราอาจจะไปถึงแจกท่านถึงที่เลย
ได้ครับผม
เพราะว่าจริงๆแล้วชนะสื่อสารเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่มีโชคมากนะครับครั้งแรกที่จับมาเนี่ย ก็ได้เสื้อคนแรกก่อนด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับแสดงว่ามีดวงทางด้านนี้
ครับ
ก็ครั้งหน้าเนี่ย ในโอกาสต่อๆไปเนี่ย ISAC อาจจะ จัดในรูปแบบไหนเนี่ยจะแจ้งให้ทาง dealer ทราบอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
มีอะไรจะแนะนำกับทาง ISAC ไหมครับว่าอยากจะได้อะไรเพิ่มเติมจาก ISAC ครับ
ก็ในส่วนของ ชนะสื่อสารเองนะครับในส่วนของเราก็จะต้องขอขอบคุณนะครับทางบริษัท ISAC นะครับที่ได้ให้เราได้ร่วมทำงาน นะครับแล้วก็ได้ความรู้ในเรื่องของเกี่ยวกับฟีเจอร์ใหม่ๆแล้วก็ด้านเทคนิคต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตก็เพื่อ นะครับเพื่อการทำงานแล้วก็เพื่อการสานต่อธุรกิจที่ยั่งยืนนะครับนั่นก็ต้องขอขอบคุณมากที่ให้โอกาสชนะสื่อสารครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานนะครับขอบคุณบริษัท NEC ประเทศไทยนะครับแล้วก็ขอบคุณบริษัทชนะสื่อสารนะครับ ก็ขอให้ บริษัทชนะสื่อสารคุณโชคนะครับเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ